เมื่อวานมีมือลั่นนะครับมือลั่นเป็นอุบัติเหตุต้องขอโทษคุณแอฟหัวใจยังอยู่ที่ประชาชนแล้วก็ลูกสาวเป็นหลักครับก็ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดครับก็ความจริงเป็นอย่างนี้ครับก็คือเป็น
ค่ะ คุณพิธาคะ
ครับ
เรียน ได้ยินมาว่าตอนนี้คุณขึ้นแท่นผู้ชายฮอตสุดมีแต่สาวๆกรี๊ดคุณทั้งนั้นเลยหัวใจยังว่างไหมคะ
อ๋อก็ยังหัวใจยังอยู่ที่ประชาชนแล้วก็ลูกสาวเป็นหลักครับ
เหรอคะ
ยังมีสมาธิในการ ทำงานการเมืองแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลลูกเป็นหลักคงจะมีสิ่งที่อยู่ในหัวใจอยู่แค่2อย่าง
เหรอคะ ค่ะเดียนมีความรู้สึกเป็นส่วนตัวถ้าเดียนถามอะไรไปบางอย่างคุณพิธาอาจจะโกรธหรือเปล่าแต่บังเอิญคุณกลายเป็นบุคคลสาธารณะที่มีแต่คนจับจ้องแล้วมองว่าเขาเป็นเจ้าของคุณกันตั้งค่อนประเทศแบบนี้เขาก็ต้องให้ความสนใจเรื่องข่าวกับ นางเอกเนี่ยค่ะมันมีวี่แววเป็นจริงหรือเปล่าคะเดียนไม่ขอเอ่ยชื่อค่ะมันดูไม่น่ารัก
อ๋อครับ อ๋อครับก็ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดครับก็ความจริงเป็นอย่างนี้ครับก็คือเป็นเพื่อนกันนะครับเป็น
กับคุณอ๊อฟแอฟเอ้ยขอโทษค่ะเดียนพูดผิดอีกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแค่เพื่อนเหรอคะ
ครับก็เป็นเพื่อนกันก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการอธิบายกับพี่น้องประชาชนว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเมื่อ
เหรอคะ
วานมีมือลั่นนะครับมือลั่นเป็นอุบัติเหตุเพราะว่า
ค่ะ
เดินทางนะครับแล้วก็เล่น Instagram กับพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนมีคนมาบอกว่าช่วย
ค่ะ
re story ให้หน่อยได้ไหมเพราะว่าจะทำแบบนี้เขาจะชอบ
ก็ไปกด re-story คนอื่น
แล้วจะตั้งใจเรียนนะแล้
ค่ะ
วจะตั้งใจดูแลสุขภาพอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ผมก็ว่างๆอยู่ก็เลยเล่นสนุกก็พอเล่นไปแล้วมันจะใกล้เที่ยงคืนแล้วก็รีไปเป็นร้อยๆคนนะครับก็คงไม่ได้มีเจตนาอะไรที่มากไปกว่านั้นก็ต้องขอโทษคุณแอฟมาที่นี้ด้วยนะที่นี้ด้วย
นั่นน่ะสิคะ
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนด้วยก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ
เนี่ย เหรอคะเดียน
มือลั่นครับ
ทำไมมีแต่คนเขาสงสัยว่ามันอาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณพิธาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ
ยังย้ำว่าเป็นเพื่อนใช่ไหมคะค่ะเดียนก็ต้องเชื่อคุณพิธาค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอย่าได้สงสัยอะไรนะคะมันกระทบกระเทือนคุณดาราอ๊อฟแอฟของเดียนด้วยถูกต้องนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนขอพักสักครู่
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อครับ